สวัสดีครับทุกคนวันนี้ม่วนลำพูนนะครับพาทุกคนนะครับมาสถานที่แห่งหนึ่งช่วงนี้ฝนตกมรสุมเข้าเรามาฟังเพลงกันหน่อยดีกว่านะครับร้านนี้มีเพลงเพราะๆให้ฟังแต่ที่สำคัญเราอยู่ตรงนี้ฮะ อากาศเย็นๆอากาศดีๆเราต้องมากินหมูจุ่มนะครับเป็นหมูจุ่มที่อร่อยมากนะครับน้ำซุปดีจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นเขาขายเป็นเซตนะครับอันนี้เป็นผมสั่งเป็นเซตเนื้อเราสามารถสั่งสิ่งของต่างๆเพิ่มได้เช่นหมูกุ้งหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเขาอร่อยครับปกติผมไม่กินน้ำจิ้มสีแดงนะฮะแต่อันนี้คืออร่อยจริงๆยอมรับเลยว่าอร่อยมากแล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับใครชอบแบบไหนก็สั่งนั้นเมนูมีเยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือไก่ทอดนะครับซึ่งร้อนมากๆนะฮะลองจิ้มกินแล้วโอ้ยอยากบอกเลยว่าโอ้โหร้อนมากครับลวกมือลวกลิ้นไปแล้ว <laughs> ก็เนี่ยฮะใครชอบก็ลองมาชิมกันนะครับนอกจากนี้นะฮะบรรยากาศแบบนี้แล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือน้ำเก๊กฮวยเย็นๆครับ คลายอารมณ์หน่อยนะฮะผมไม่ได้อะไรจากตรงนี้แต่สิ่งที่ผมได้คือมีคนเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยให้ โอ้โห อร่อยกันเลยทีเดียวนะฮะลองมาอุดหนุนกันได้นะครับยังไงฝากม่วนลำพูนนะครับสวัสดีครับ